แม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยลูกเดี๋ยวแม่ช่วยโอเค เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย15 นาทีตัด15 นาทีตัด
เหล็กมันร้อนอีกอ่ะ เหล็กมันร้อน แก๊สมันร้อนเลย แค่นั้นแหละโอเค
ได้ยัง
เยี่ยมแอม
นี่เหล็กร้อนนะเหล็กร้อนนะ พี่นายอย่าเพิ่งปล่อยมันนะ เอาน้ำจุ่มเลย ไม่ต้องราดจุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อน
ราดมันไม่หายร้อนหรอก
โอเคแล้วลูกโอเคแล้วลูก
ที่เลย คิดว่าตกมาไง
ตกมาจากบนนู้นค่ะน่าจะไล่หนูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะบนนู้นนะคะ
อืม ไงลองเล่าให้ฟังสิ
ก็ได้รับแจ้งว13แล้วก็มีน้อง รุ่นเดียวกับลูกสาวไปตามที่บ้านว่าน้องแมวตกจากที่สูงโดนเหล็กเสียบที่ขาทะลุอวัยวะช่วงก้น
อืม
ช่วงนี้ค่ะเนี่ยค่ะน่าจะตกจากข้างบนนู้นนะคะน่าจะร่วงมาจากข้างบนแล้วมาโดนเสียบตรงนี้ค่ะ ก็ได้รับแจ้งปุ๊บก็แจ้งศูนย์สว่างรัตนใจจังหวัดสระบุรีให้การทำการช่วยเหลือ น้องแมว
ตัวใช้อะไรมา
ใช้
ต่อทาง
ตัวตัดเป็นหัวไฟหัวแก๊สอะค่ะ
ต่อทาง อืม
ที่เป็นหัวเชื่อมหัวตัดของถังแก๊สกับถังลมนะคะมาช่วยน้องแมวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แมวตัวผู้ตัวเมีย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะมันเปื้อนเลือดแล้วเหล็กมันเสียบไปด้วยสันนิษฐานว่าจะเป็นตัวเมียค่ะสันนิษฐานเอานะคะ
อืม แล้วเราเป็นแมวใคร
ก็น่าจะเป็นแมวจรจัดแถวนี้ค่ะไม่มีเจ้าของ
สถานที่คือสถานที่อะไร
คือโรงงานรับเหมา อันใหญ่แต่เขาไม่ได้เลี้ยงค่ะ
อ๋อไม่ได้เลี้ยงเป็นโรงงานรับเหมาอะไร
ค่ะไม่ได้เลี้ยงค่ะ คือทำเหล็กทำโครงสร้างอะไรใหญ่ๆอะค่ะเราก็ไม่ค่อยได้
อ๋อเป็ นโรงงานทำหลังคากันลักษณะงั้นเนาะแต่ไม่เกี่ยวกับแมวแมวเข้ามาเอง
ค่ะค่ะประมาณนั้นนะคะ ค่ะไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว ค่ะเพราะว่าที่นี่เขาห้ามเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาขี้เกียจดูแลรับผิดชอบหลายอย่าง
แล้วเราตก อืม อืม แล้วสภาพแมว น่าสงสารไหม
ก็น่าสงสารมากเลยอะค่ะดูเดี๋ยวค่อยดูจากรูปถ่ายก็แล้วกันนะคะ
คิดว่าจะตายไหมน่ะ
ถ้าช่วยเหลือทันก็อาจจะรอดอะค่ะเพราะว่าน่าจะต้องใช้ปัจจัยเยอะ
อืม อืม
ก็ขอให้การช่วยเหลือด้วยนะคะสำหรับน้องแมวตัวนี้ขอประชาชนที่ใจบุญนะคะช่วยน้องแมวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เชื่ออย่างนี้